คุณเอ๋ครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคลิปนี้นะฮะคุณเอ๋ก็อยากจะมาชวนพวกเราทำโมกหนูลาไม้ยอดฮิตนะฮะอันดับต้นของเมืองไทยทีเดียวนะครับโมกหนูลาจิ๋วมาแรงนะคุณเอ๋นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีไม่ได้นะครับ ต้องมี
ครับ
วันนี้จะมาคัด คัดอะไรคุณเอ๋คัดกิ่งคัด
คัดกิ่ง
ตา
คัดกิ่งแล้วก็ตั้งตั้งยอดเขียงสองครับ
คัด โอเคนะครับ
ลำต้นครับ กับกิ่งที่หนึ่งกับกิ่งที่สองครับ
อืมเขียง
มาคัดกิ่งครับ
เขียงไปนานยังครับนี่ต้นนี้
ต้นนี้นี่เขียงไปได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วครับ
ก็ให้ได้ขนาดนี้กำลังดี
ครับเริ่มแตก
ยอดอ่อนเกินไปไม่ดี
ครับมันเริ่มแตกออกมาแล้ววันนี้ก็เลยจะมาคัดกิ่งครับ
เออ โอเคนะครับกิ่งหนึ่งทางไหนครับตอนนี้ที่เห็นคร่าวๆโอเคหน้าไม้ฝั่งนี้นะครับรากสวย
กิ่งหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ หน้าไม้อยู่ฝั่งนู้นเลยครับ
โอเคคุณเออาเชิญเลยครับจะได้ไม่ผมก็จะได้เป็นผู้อธิบายไปนะครับ
นี่ผมก็จะทำ พอดีวันนี้ผมไม่ทำอยู่แล้วด้วยครับ
ชวนคุยคุยไป
ครับครับ
เนื่องจากคุณเอก็ต้องใช้สมาธินะครับเอบอนไซวินเทจนะฮะตอนนี้จะไปเทียนทะเลแล้วนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเยี่ยมคุณ
อ๋อ ผมชอบครับ
พุทธสุภาษิตดวงคำจันทร์
ในทะเลดีครับมันเป็นไม้หายากครับ
นะครับ เดี๋ยวรอให้คุณเอคัดออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
แต่ถ้าทำเป็น
นะว่าจะได้เห็นทิศทางของกิ่งหนึ่งกิ่งสอง
ไม้ตลาดก็ต้องโมกหนูลาครับถ้าเป็นไม้ตลาดต้องโมกหนูลานี่แหละครับ
อ่าโมกหนูลา
ผมก็ยัง ยังชอบครับ
มันคลาสสิกอะผมมองมันคลาสสิกอะโมกโมกอะทำรากสวยโคนสวยอยู่แล้ว
ครับ ไม้ตลาดด้วยครับ
นะครับรากสวยโคนสวย
ตลาดตรงนี้ก็จะตัดตรงกิ่งนี้พวกนี้ออกหมดเลยนะครับ
เอ่อผมสังเกตนะครับคุณเอ๋เขาจะตัดแล้วก็เขาจะเอาตาไว้อยู่
อ่าเพราะว่าผม
ให้มันเลี้ยงนะ
ไม่มีตาครับ
ให้มันเลี้ยงใช่ไหมเผื่อดึงน้ำเลี้ยงได้
ใช่ครับใช่ครับผมก็ตัดไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอให้มันแข็งแรงอีกหน่อยแล้วผมก็จะมาให้มันแข็งแรงแล้วก็ค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มาเก็บ เออ โอเคนะครับ
มันจะดีกว่าครับดีกว่าเราไปเก็บไปเลยครับบางทีมันมันจะอมช้าด้วยครับ
เออเออนะ
ถ้าเกิดเก็บนานๆเนี่ยให้ให้ตรงนี้มันใหญ่แล้วมันจะอมเร็วด้วยครับ
เอออมเร็ว
อมแผลเร็ว
นะครับต้องเก็บไว้ก่อน
ก็เลยเก็บไว้ก่อนครับ
เก็บให้มันช่วยดึงน้ำเลี้ยงนั่นเอง
จะเก็บ ครับ
นะครับ
บางคนก็ก็เก็บเลยแต่ว่าผมจะเลี้ยงไว้ให้ใหญ่อีกหน่อยครับค่อยมาเก็บ
เออนะ อ่าแล้วแล้วทีนี้ได้กิ่งหรือยังครับ
เดี๋ยวเผื่อไม่แน่นอนแล้วก็เอามาเอาพวกนี้ได้ตามันมีมีตาออกมาอีกทีนึง
อ่ามาดู เออ และกิ่งกิ่งหนึ่งนะเนี่ยเรียบร้อยนะครับ
เออมันเป็นภาพยังไงก็ครับกิ่งหนึ่งก็
กิ่งหนึ่งคือพุ่มใหญ่เนี่ย
กิ่งหนึ่งได้ตรงนี้
มันยังไม่ได้ขนาดใช่ไหมครับ
ก็ได้ขนาดแล้วละครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอาจจะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าจะตัดไปเลยดีหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเข้าลวดประคองก่อน
อาจจะเข้าลวดไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกิ่งหักมือเผลอไปโดน
เดี๋ยวเข้าลวดตรงนี้ก่อน
<laughs> นะว่านั้นเดี๋ยวมือปับไปโดนนะ
ประคองลวดไว้ก่อน ครับมันจะไปอะไรมันจะมาโดนหักไงครู
อันตราย นะครับนะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้
ต้องประคองกิ่งไว้ก่อน
พอดีตามันตรงพอดี
นะครับตาเบี่ยงพอดีเลยนะคุณเอ๋นะ
ครับตามันมันได้พอดีเลย
ตาแนวนอนพอดี
ตาแนวนอนพอดีครับ
ตาของตาสลับเนี่ยไอตาคู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะ แบแนวนอนมันก็มีบนมีล่างนะครับ ถ้ามันออกบนเราก็บิดนะครับ
ครับ ถ้าตาไม่ตรงก็ต้องบิดตา
แต่ถ้ามันมันตรงก็โชคดีไปไม่ต้องบิดลวดใช้ประมาณ เบอร์สอง สองจุดห้านะครับก็แล้วแต่กิ่ง
ครับ
เอ่อเบอร์สามไม่ได้ครับมันใหญ่ไป นะครับนะยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่
ลองไม่ให้มันหัก เผื่ออะไรมาโดนหักครับ
เออเราประคองไว้ก่อนเอาละทีนี้มาดู
ประคองไว้ก่อน ประคองไว้ให้นี่ก่อนครับ
นะต้นนี้มีราคาแล้วนะครับปกติ
เป็นไม้ ไม้จิ๋วมันจบไม่เกินยี่สิบเซนครับต้นนี้
นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ไปบ้านคุณพุทธสุภาษิตเนี่ย
ครับ
โอ้โหน้ำลายหกเลยแหละเห็นเทียนทะเลต้นเล็กๆอ่ะ
ครับ
ตอเล็กๆอ่ะยกง่ายๆตอขนาดนี้เอง
คุยกันอยู่ครับก็คุยกันครับ ครับอ๋อ
นะเดี๋ยวมีโอกาสไปนะผมจะมีโอกาสได้ไปรีวิวคุณพุทธสุภาษิตนะฮะได้ข่าวว่าตอนนี้
ผมตัดไปเลยดีกว่ากิ่งหนึ่ง
นะครับได้
ผมผมจะตัดไปเลยดีกว่า
ได้ ทำสวนใหม่แล้วอ่ะ
ผมตัดกิ่งหนึ่งไปเลยครับ
ตัดกิ่งหนึ่งไปเลยครับคุณเอ๋ตัดไปเลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ครับเพราะว่า
นะครับจะใช้ตาไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไหนๆก็ทำแล้วก็ตัดเลย
นะครับรู้สึกจะ
ครับเพราะว่ามันน่าจะแข็งแรงแล้วกิ่งนี้
อันนี้เผื่ออยู่นะครับ เผื่ออยู่นะคุณเอ๋นะน่าจะเป็นตานี้ป่ะ
ครับนี่ตานี่ครับ
เอ่อตาคู่นี้
ตาคู่นี้ หรือว่ายังดูอีกทีนึงก่อนครับรอยมันแตกบางทีครับรอยมันแตกมาก่อนครับ
ให้ให้มันแตกก่อน ให้มันแตกก่อนนะครับ
ครับหน้าไม้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เออหน้าไม้ฝั่งนี้แหละที่ผมมองเห็นเนี่ย
บางทีเอายาวหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันชิดเวลามันโตมันจะชิดเข้าไปอีก ก็ประมาณขนาดนี้นะครับ
อืม พอตาคู่นี้แหละเหมาะ
ครับ
พอพอนั่นเราก็โยกมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
โยกมาเพราะเราต้องการจิ๋วใช่ไหมคุณเอ
ใช่ครับรอมันแตกมาอีกที
นะครับเนี่ยไม้อย่างนี้ครับเวลาขึ้นไม้
ตรงนี้ก็ยัง อย่าไปจับมากครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเบ้าหลุดได้ครับบางทีโมกหนูลาเนี่ยครับ
เออไออันนี้พันห่างนะ
ถ้าเล็กๆอย่างนี้อย่าเพิ่งไปโยก ครับ
พันลวดให้ห่างๆ
เบ้าถ้าเกิดยังเขียวขนาดนี้มันจะไปกระเทือนมันมากๆเบ้ามันจะหลุดเบ้าเลย
ตัวตัวโคนน่ะโคนกิ่งอ่ะ
คนกิ่งไงครับต้องเบาๆหน่อยครับ
นะเพราะนั้นพัน
เบาๆมือนิดนึงครับ
เวลาพันลวดนะพันห่างๆนะเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมเริ่มต้นแบบนี้
ครับ
ทายาไว้หน่อย
อายาครับ
นะครับยากันให้แผลสมานแผลก็คือเหมือนเราเป็นแผลนะครับเราก็ทายา
ครับหายานิดหน่อ่ยครับว่า
เอ อเบนาดินทิงเจอ
ครับ
ยาแดงยาเหลืองประมาณนี้นะครับ
ต้นนี้ก็จบประมาณนี้นะครับประมาณนี้
เอ่อจิ๋ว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 
ประมาณนี้คือจิ๋วครับ
จิ๋วแน่นอนนะครับ
จิ๋วโมกหนูลาครับ
โอเคเลยเดี๋ยวดูรากก็เป็นรากสไตล์รากรอบธรรมชาติด้วยนะครับ
คุยกันได้ครับ
โอเคนะครับก็ได้อยู่
ครับตัวนี้รากสวยครับตัวนี้รากได้ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่ชื่นชอบบอนไซนะครับในการสร้างบอนไซนี้นะครับเราก็อย่าเพิ่งไปท้อแท้นะครับค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆสร้างไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะสำเร็จเองครับ
ครับ
ครับครับอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ
เอ่อต้นนี้
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณเอกครับ